แค่คุณเข้ามาดู like สาระกัน ความรู้นั้นท่วมพัน มีอยู่รอบกาย มีแต่สิ่งมากมาย ให้ค้นหา เรื่องไอทีมากมาย มันไม่ยากเลย โอภาษาอังกฤษ ง่ายกว่าที่เคย ฝึกกันวันละคำ รับรองเจ๋ง เรื่องรอบกายความรู้รอบตัว ไม่ต้องไปกลัวไม่เป็นไรเข้ามา ไกลสาระกันเถอะ ไม่ว่าภาษาหรือเรื่องไอทีเรามีให้ชม เข้ามาเข้ามาไม่ต้องอายพิธีกรสามสาวก็หน้าตาดีมากมาย เข้ามาเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรายการ like สาระกันอีกเช่นเคยนะครับผมเทปนี้ก็เป็นเทปที่2แล้วนะครับสัปดาห์ที่2ที่ รายการของเราได้ออกตัวมาเทปแรกเป็นยังไง <laughs> ไม่อยากจะพูดนะฮะกระแสตอบรับนี่ ดังดังแน่นอนยอดจริงๆเอาเป็นว่าวันนี้รายการของเราก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอีกเช่นเคยนะครับผม เอาเป็นว่าหลายคนอาจจะอดใจไม่ได้แล้วอยากจะรู้ถึงสาระดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆคนเลยนะครับผมว่าอย่ารอช้าดีกว่าไปชมเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Live News นะคะ วันนี้เรามีภาพบรรยากาศภายในโรงเรียนมาให้ชมกันค่ะ นั่นก็คือเทปบันทึกภาพการเปิดปีการศึกษา 2555 จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา เป็นห่วงเป็นใยอยู่กินยังไง สบายดีหรือเปล่า เห็นเธอซึมเศร้าเขาทำให้เหงา ใช่ไหม น้ำตามันเป็นคำฟ้องเห็นเธอแอบนั่งร้องไห้ อยากรู้ด้วยความห่วงใยก็แอบเสียใจแต่ไม่กล้าบอก ก่อนเธอเคยบอกกับฉัน เขานั้นคือเทวดา ส่วนเธอก็คือนางฟ้า ส่วนฉันแค่พญามาร ชีวิตลิขิตจากฟ้า เทวดากลับเป็นคนผ่าน ทำฟ้ามืดมิดปิดนานนางฟ้าสมสารวิมานไม่มี ร้องไห้หาพ่อเธอหรือเห็นเธอตะโกนหาพ่อเจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอหรือ เห็นเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตาอีกคน ยังมีอีกคนตรงนี้ คนที่นางฟ้าเดียดฉัน คนที่เธอไม่เคยรักกัน เขาคนนั้นหัวใจชาชิน จะคอยปลอบใจนางฟ้า ที่ช้ำมาเป็นอาจิน ลงจากฟ้าหยุดน้ำตารินมาเดินบนดินกับพญามา สวัสดีครับผมเท่งเถิดเทิงครับ นี่คืออีกบทเพลงนึงนะครับ ฟังเพื่ออารมณ์ขันขันนะฮะ ไม่ฝากนะครับแต่อยากให้ฟัง ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอหรือ เห็นเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตาอีกคน ร้องไห้หาพ่อแม่เธอร้องไห้ตะโกนสุดเสียงส่วนฉันนั้นขอแค่เพียงให้เธอเดินเคียงพญามา จะดูแลและเคียงข้างกันไม่มีวิมานแต่ฉันมีเธอ ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
Everybody, are you ready to party? Get up, get up,
Like this, yo, like this. 위아래로 흔들어 like this. Like this, yo, like this. 몸을 돌려좌우 like this. Like this, yo, like this. 파도처럼 내려가 like this. Like this, yo, like this. 다 같이 stop. 자, 흔들어봐. 나나고 지치고 따분한 지친 일상을 벗어나 뭔가 상큼하고 새롭고 신나는 일을 찾고 있다면 나를 어서 따라와. 상쾌한 바람이 내게 들어와. 너를 깨어나게 해줄게. 여기 내 손을 잡아. Come on baby, come on. 귀를 열어봐. Feel it baby, feel it. 어서 느껴봐. Go on baby, go on. 용기를 내봐. One two three 자. Ready, set, go. Come on baby, come on. 귀를 열어봐. Feel it baby, feel it. 어서 느껴봐. Go on baby, go on. 용기를 내봐. One two three 자. Ready, set, go. Like this, yo, like this. 위아래로 흔들어 like this. Like this, yo, like this. 몸을 돌려 좌우 like this. Like this, yo, like this. 파도처럼 내려가 like this. Like this, yo, like this. 다 같이 stop. 자, 흔들어봐. 마음속에 있는 그 무거운 짐을 잠시 내려놓고 정말 자유롭게 나는 저 새처럼 날아보고 싶다면 걱정하지마. 너의 두려운 고민을 다 잊게 해줄 음악을 마시게 해줄게. 어서 나를 믿어봐. Come on baby, come on. 귀를 열어봐. Feel it baby, feel it. 어서 느껴봐. Go on baby, go on. 용기를 내봐. One two three 자. Ready, set, go. Come on baby, come on. 귀를 열어봐. Feel it baby, feel it. 어서 느껴봐. Go on baby, go on. 용기를 내봐. One two three 자. Ready set go. Like this, yo, like this. Like this. 위아래로 흔들어 like this. Like this, yo, like this. Like this. 몸을 돌려 좌우 like this. Like this, yo, like this. 이렇게 파도처럼 내려가 like this. 내려가. Like this, yo, like this. Now 다 같이 stop. 자, 흔들어봐.
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทปบันทึกภาพที่ได้ชมกันไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแซงไลอีกแล้วนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับพิธีกรหน้าใหม่ของเรานั่นก็คือ
ใช่ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เรามีประเด็นหลักประเด็นเด่นเลยที่จะมาให้น้องๆได้รับรู้กันเกี่ยวกับวงการการ์ตูนของเรา
อืม ครับวันนี้เราก็จะมีเทปสัมภาษณ์นะครับนักเขียนการ์ตูนที่ได้ไปรับรางวัลจากต่างประเทศนะครับผมชื่อวิรชัยดวงพลาหรือในนามปากกาที่คุณรู้จักก็คือเดอะดวงครับผมครับเราไปชมเลยดีกว่าว่าเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไรครับผมไปเลยครับ
のは嘘で本当は大好きで傷つけたくなくてでも君が好きで愛して。
เดอะดวง หรือวีรชัยดวงพลา นักวาดการ์ตูนดาวรุ่งพุ่งแรงคนนี้ เป็นลูกชายของคุณเรืองศักดิ์ดวงพลา นักเขียนการ์ตูนรุ่นใหญ่ของวงการการ์ตูนไทย ลักษณะเด่นของงานของเดอะดวงคือ เป็นการ์ตูนแนวตลกร้าย จิกกัดสังคมอย่างน่าสนใจ ทุกมุกตลกสะท้อนแง่คิดที่ใครหลายคนอาจมองข้าม หรือมองเป็นเรื่องปกติธรรมดาในสังคม ตลอดเวลากว่า 10 ปี เขาได้ผลิตผลงานออกมาถึง 14 เรื่อง เรื่องที่โดดเด่นที่สุดคือ เรื่องมีอยู่ว่า ที่มีคำกำกับอยู่หน้าหนังสือว่าการ์ตูนไทยที่แนวไม่แพ้ชาติใดในโลก ผลงานเรื่องมีอยู่ว่านี่เองที่ทำให้เดอะดวง ได้รับรางวัล Silver Award จากเวทีการประกวดการ์ตูนนานาชาติครั้งที่ 4 จากประเทศญี่ปุ่น
เริ่ม ตอนเด็กๆฮะประมาณ3 ขวบก็เริ่มชอบวาดแล้ว เพราะว่าเห็นพ่อวาดอะฮะคือพ่อเป็นนักเขียนการ์ตูนอยู่แล้วครับแล้วก็ เห็นแล้วก็เลยลองว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งที่ ไม่เครียดครับถึงจะเครียดมันก็เครียดเป็นบางเวลาที่มันคิดงานไม่ออกมากกว่าแต่โดยปกติตอนทำแล้วมันเหมือนพักผ่อนตลอดเวลาครับก็เริ่มจาก คิดเรื่องที่จะเขียนแล้วก็ ร่าง storyboard เป็นช่องเล็กๆลงไปให้เราอ่านรู้เรื่องคนเดียวฮะแล้วก็พอวาดจริงเสร็จก็วาดด้วยดินสอปกติแหละฮะแล้วก็ตัดเส้น แล้วก็สแกน ลงสีในคอมเรื่องทั่วๆไปครับผม คือพ่อจะแนะนำตอนเด็กๆนะว่าเวลาจะเขียนการ์ตูน ให้พยายามเขียนเรื่องที่เราเข้าใจ ก่อน เราถึงจะทำให้คนอื่นเข้าใจตามเราได้อะไรเงี้ย ก็เลยเน้นเป็นเรื่องคนทั่วๆไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยแหละครับเรื่องสังคมเรื่อง ข่าวในทีวีอะไรเงี้ยฮะ แรกแรกแรกๆเลยจะเป็นตลกร้ายครับ ตลกแบบหักมุม แล้วก็หลังๆมานี้เริ่มมีหลายแนวแล้วแต่ว่าโดยหลักๆแล้วจะเป็นแนวนั้นครับตลกร้ายเสียดสีสังคมนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ทำไมถึงชอบแนวตลกร้ายคะ
ผมว่ามันมีเสน่ห์มันเป็นการ เวลาคนดูแล้วมันจะ หัวเราะออกมาไม่ได้ หัวเราะได้ในใจอะไรเงี้ยแล้วก็ อย่างผมเคยอ่านงานแบบสไตล์นี้มาแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันตลกอะแต่ทำไมมันหัวเราะไม่ออกอะไรเงี้ย แต่มันจะเป็นเรื่องที่เราจะจดจำครับเพราะว่ามัน เหมือนเรายังจะวนเวียนกับ ภาพตอนจบซ้ำไปซ้ำมาตกใจมากตอนที่รู้ข่าวนี่ไม่เชื่อว่าแบบ จะได้ไปจริงเหรออะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีคนส่ง หลายประเทศทั่วโลกนะฮะ
นี่คือรางวัลอะไรนะคะ
มี การ์ตูนนานาชาติครับ
ชื่อ
ก็แต่ญี่ปุ่นเองจะไม่ส่งเพราะญี่ปุ่นเป็นคนจัดครับเขาเหมือนจุดประสงค์เขาคงต้องการดูศักยภาพการ์ตูนทั่วโลกอะ เขาเลยเป็นเจ้าภาพ จัดขึ้นมาให้ประเทศอื่นส่งเข้าไป ทั้งหมดที่ส่งเข้าไปมี 39 ประเทศ 189 ผลงานครับ
ที่สอง
ที่2จะมี 3 รางวัลนะ ตอนไปจะมีประเทศจีนได้ที่1 Gold Award Silver จะมีฝรั่งเศสมีไทยแล้วก็สเปน ครับ ส่วน Bronze Award จะไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะจะเป็นคนไทยเหมือนกัน ทางกรรมการที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าการ์ตูน
ค่ะ
เรื่องนี้อ่านสนุกเขาอ่านแล้วเขาขำ อีกอย่าง ด้วยแง่คิดด้วยแหละฮะ ที่มันให้กำลังใจอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เขาก็เข้าใจด้วย เพราะบางอย่างในประเทศเขาก็คงเป็นอะไรเงี้ยอย่างเรื่องการนินทากันอะไรเงี้ย มันก็นินทากัน ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เรื่องสไตล์เขาบอกว่าสไตล์เป็นสไตล์ที่ดูแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนของเขามันเป็นของไทยเองอะไรเงี้ย แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเขาบอกตัวหนังสือของไทยมันดูเหมือนลายเส้นการ์ตูนเลยนะอะไรเงี้ยลายเส้นของตัวหนังสือเราฮะ
ตัวอักษรเราอะเหรออ๋อ
ใช่ครับเขาบอกว่ารู้สึกว่า มันตัวหนังสือก็ดูสนุกไปด้วยอะไรเงี้ยผมว่าไม่ใช่อ่ะผมว่า เราเขียนเรื่องบ้านเราให้สนุกก็ได้ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาก็ไม่เห็นมาเขียนเรื่องประเทศอื่นเลยเขาก็เขียนเรื่องประเทศเขา ผมว่าไม่มีใครจะเข้าใจประเทศตัวเองได้เท่าเราเองตามวัฒนธรรมญี่ปุ่นผมก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจดีแค่ไหนอะไรเงี้ย คือ ผมไม่อินด้วยอะครับในลักษณะนั้น เพราะถ้าจะเขียนก็เขียนจากความเป็นอยู่ที่เนี่ยแหละ แล้วก็พยายามมองให้มัน สนุกเป็นเรื่องราวมันก็มีเรื่องให้เขียนตั้งเยอะแยะทุกวันนี้ ก็ ทำนะครับมันไม่ได้ลงทุนอะไรมาก ไม่ต้องดิ้นรนหาอุปกรณ์แพงๆด้วย ทุกวันนี้เด็กๆที่อยากเขียนการ์ตูนเขาจะชอบ ถามเรื่องอุปกรณ์แพงๆจากผมก็บอกว่าแบบ มีดินสอไหมอะไรเงี้ยถ้ามีดินสอก็ใช้ดินสอ แค่นั้นแหละฮะที่ใช้มากๆผมว่ามันใช้ความคิดมากกว่า ว่าเราจะวาดยังไง บางคนวาดรูปไม่สวย แต่จุดเด่นเขาคิดเรื่องดีอะไรเงี้ยเขาก็มีจุดขายของเขาแล้ว เห็นคนอ่าน ยิ้มมั้งฮะยิ้มแล้วก็ เวลาเขาบอกว่าเขาได้อะไรจากการ์ตูนเราเขา รู้สึกยังไงที่ได้อ่านอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนรางวัลหนึ่งอะผมเคยเขียนเรื่องไอ้นี่เรื่องมีอยู่ว่าครับแล้วแบบ มันไปโดนคนหลายๆคนแล้วฟังผมก็แบบมีกำลังใจเยอะเลย ครับแค่นั้นเอง
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเทปการสัมภาษณ์พี่ดวงที่เราได้ดูกันไปในวันนี้ฮะคิดว่าน้องๆหลายคนนะฮะคงจะ มีแนวคิดนะฮะมีจุดมุ่งหมายที่เหมือนกับพี่ดวงเขาหรือว่าก็ใกล้เคียงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ
ครับผมครับแล้วก็ขอขอบคุณเทปสัมภาษณ์จากรายการมองเรามองโลกแล้วก็ตัวข่าวมาเดินครับผม
ใช่ฮะวันนี้เวลาของเราก็
หมดลงแล้วนะครับน่าเสียดาย
พบกับช่วงไลฟ์การ์ตูนได้ใหม่ในโอกาสหน้า
ครับผมในโอกาส
ครับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
Everybody, are you ready to party? Get up, get up,
Like this, yo, like this.
ช่วงไลฟ์แลบตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Big Ice Cream ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนของพวกเราเอง เย้ เข้าไปดูกันเลย
Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes, ah. When she walks, she's like a samba that swings so cool and
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านกันแล้วนะคะ เราได้สั่งก๋วยเตี๋ยวและไอศกรีมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ เอกลักษณ์ของร้านนี้นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมจากอยุธยา และไอศครีมกะทิแสนอร่อยค่ะ
ค่ะ นอกจากไอศกรีมนะคะ ก็จะมีน้ำแข็งใสหรือไม่ก็ขนมเค้กค่ะ
She looks straight ahead, not at he.
โปรโมชั่นวันนี้
สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่มารับประทานก๋วยเตี๋ยวครบ 400 บาท รับโค้กไปเลย 1 ขวด อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้
Big Ice Cream พบกับช่วงต่อไปได้เลยค่ะ
ก็เป็นยังไงบ้างนะสำหรับเนื้อหาดีๆที่เราได้ชมกันในวันนี้ น้องๆ หลายคนนะที่อยากจะติดตาม หรือว่าดูไม่ทันหรือว่าอะไรยังไงนั้น ก็สามารถติดตามกันได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ สำหรับเวลาของรายการในวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วเสียดายจริงๆเลย พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ไม่ว่าภาษาหรือเรื่องไอทีเรามีให้ชม เข้ามาเข้ามาไม่ต้องอายพิธีกรสามสาวก็หน้าตาดีมากมาย เข้ามาเลยคลายสาระเปิดมาเลย ACU Channel